โอ้ย เตะโอ้ย ตี โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 คนละนับไปแล้วครับนี่ครับ คู่เอกที่หลายคนรอคอยครับ ก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยครับโอ้ย นักชกที่ต้องบอกว่าหลายคนครับ รอติดตามฟอร์มเพราะว่าเป็นมวยประเภทหมัดหนักต่อยสนุกครับ แต่วันนี้ซุปเปอร์บอลเองก็ กะจะปิดเกมเร็วเหมือนกันครับก้องไกลก็กะจะให้เกมจบสั้นครับเพื่อลุ้นโบนัสเหมือนกันครับโอ้ยแต่ซ้ายไปโดนศอกซ้ายครับอุ้ย มาไอ้ หนองบัวลำพูดวลกับพิษณุโลกครับแฟนมวยครับ มีโอกาสสูงมากๆครับที่จะจบไม่ครบครับมวยคู่นี้ครับ ตี ก้องไกลดันสับศอกครับโอ้ย รูปร่างช่วงชกทั้งคู่นี้ใกล้เคียงกันเลยครับ ก้องไกลก็ดีกรีก็เป็นมวยที่ คว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุมาด้วยครับแล้วก็แชมป์เมืองไทยไฟท์ครับ ขณะที่ ซุปเปอร์บอลเองก็ดีกรียาวเฟ้ยเหมือนกันครับ มา โอ้โหไม่โดนครับ จังหวะยังไม่ได้ครับก้องไกลครับ หมดยกที่หนึ่งครับแม่เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อยกที่สองครับแฟนมวยครับ ลุ้นกันต่อยกที่สองครับ ก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยครับจากพิษณุโลกครับ เจอกับ ซุปเปอร์บอลทีเด็ด99ครับจากหนองบัวลำพูครับไอ้ ผ่านไปหนึ่งยกนี่หรือว่าการออกอาวุธครับของซุปเปอร์บอลจังหวะจะทำได้ดีกว่าครับขณะที่ก้องไกลพยายามที่จะหาจังหวะต่อยหมัดครับแต่ว่าจังหวะยังไม่ลงล็อกอยู่ครับ โอ้ย เตะโอ้ย โดนเต็มๆครับร่วงไปโดนนับแปดครับแม่ โอ้โหหลายคนเห็นอาจจะ โอ้โหแกลุกขึ้นมาได้เฉยเลยครับก้องไกลครับดูครับ ไอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 คนละนับไปแล้วครับนี่ครับ โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ย เอาครับตอนนี้คนละนับไปแล้วครับยกสองครับ ใครจะโดนของใครก่อนครับ โอ้โห โคตรมันเลยครับเอ้ย มา สับ ก้องไกล ซุปเปอร์บอลตี โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับมวย3ยกครับ เอาครับทุกอย่างเสมอกันแล้วครับ ได้ไปคนละนับครับโอ้โห สับ โอ้ย มีโอกาสจะไม่ครบยกแล้วครับแบบนี้ครับเอ้ย ป้า โอ้โห โดนก้านคอก่อนครับก้องไกลก่อนที่จะมาต่อยนับได้คืนครับคนละนับครับยก2ครับตีเอา ใคร โอ้โห มันเสี่ยวจริงๆครับ ทุกหมัดที่ออกทุกจังหวะที่ ทั้งคู่ต่อยครับแม่ โอ้ย สับ เอา ไอ เอาครับซุปเปอร์บอลก็อาการไม่ดีครับขณะที่ก้องไกลก็โดนก็มีสะดุ้งเหมือนกันครับ หาจังหวะโอ้โห โดนเตะปีนเข้าเลยจังหวะนี้ <laughs> สับเอา โอ้30 วินาทีสุดท้ายของยกที่2ครับ สับ โอ้โห มี10 วินาทีสุดท้ายครับปัง ไอ้ สับ เอาโอ้โห สุดยอดครับผม โอ้โคตรมันครับ มาครับคู่เอกของรายการครับศึกวันลุมพินี5ครับ17 กุมภาพันธ์ครับยกที่3สุดท้ายครับ ยก2ที่แล้วเนี่ยโดนกันไปคนละนับครับ ซุปเปอร์บอลได้นับ8ก่อนครับด้วยการเตะก้านคอจากนั้นก้องไกลก็มาทุบล่วงครับซุปเปอร์บอลครับเกือบจะไม่ลุกเหมือนกันครับ ยก3มาตัดสินแล้วครับใครจะนี่ครับยก3นี่แก้เกมมาแล้วครับซุปเปอร์บอลไม่อยู่ห่างครับพยายามที่จะเข้าจับในแทงครับ ที่ก้องไกลก็ยังหาจังหวะจะต่อยหมัดอยู่โอ้ย ไอ เอาครับแม่หวาดเสียวจริงๆครับ ติดมุม สับ ไอ้ สับโอ้ย โอ้ยกนี้นี่ ก้องไกลหาจังหวะต่อยหมัดจังๆยังไม่ได้ครับ เพราะซุปเปอร์บอลติดตัวเร็วครับ โอ้ยกนี้ซูเปอร์บอนแก้เกมมาดีครับ แกไม่ปล่อยจังหวะให้ก้องไกลได้มีโอกาสต่อยหมัดได้เลยครับดูครับติดตัวตลอดครับโอ้โห มา โอ้ยสองครับ โอ้โห โดนจับนี่คอหายเลยครับ ดูว่าเข่านี่ ซุปเปอร์บอนชัดเจนกว่าจริงครับแต่หมัดนี่ครับยังเป็นของแสลงอยู่ครับ ต่อยโดนไม่โดนครับมาลุ้นกันครับยังพอมีเวลาครับก้องไกล แต่ซุปเปอร์บอนแกก็เหนียวเหลือเกินครับ อุ้ย สับ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เอ้ย แหม ไม่น่าเชื่อว่าจะจบครบยกครับแม่โดนไปคนละนับครับเอา เอ้ย โอ้โห สุดยอดครับปรบมือให้น้องๆสองคนเลยครับผม ลองมาลุ้นกันเหรอครับว่าสุดท้ายแล้วคะแนนเนี่ยจะไปที่แดงครับก้องไกลหรือว่ามาที่ซุปเปอร์บอนทีเด็ด99รายนี้ครับ ซุปเปอร์บอนทีเด็ด99ครับโอ้โห ดุเดือดจริงๆครับ ไม่มีการน็อกเกิดขึ้นมาต่อยกันได้สนุกแบบนี้เนี่ยถูกใจบอลครับ โอ้โหนี่ครับ ได้โบนัส 350,000 บาทนี่คือวันลุมพินี 5 ครับคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับดูครับทั้งคู่ครับสปริตนักกีฬาสุดยอดจริงๆครับ ได้ไปคนละ 350,000 ครับโอ้โห สุดยอดเลยครับแสดงความยินดีด้วยครับ